สวัสดีครับวันนี้พวกผม Breadball TV นะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปอ่าบน
Okay.
บบนศาลเจ้าที่ครับผม
นะครับ บนศาลเจ้าที่นะครับ เป็นเอ่อถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับเออใกล้บ้านของเราเองบ้านเราอยู่ทางนี้ครับหันก็คุณดูครับ
ศาลใกล้ๆบ้านครับ
เราอยู่ทางนี้นะครับส่วน ส่วนเราจะไปตรงนู้นนะครับ เราจะไปบนนะครับ
ดูนะครับ
ตามมาครับ
Wow!
กราบครับกราบสามครั้งครับทุกคน เอ้ยสาธุ นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้บนไปที่เรียบร้อยนะทุกคน
Okay.
คลิปนี้นะครับเราก็จะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกลับนะครับแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะยาวหรือเปล่านะครับห้านาทีหกนาทีก็จะลงนะครับเพราะว่า ถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆนะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปทำอะไรดี นี่เลยครับ
ไม่ ไม่มีอะไรทำก็อัดคลิปครับ
ถ่ายคลิปครับ พอดีวันนี้เป็นวันพระเดี๋ยวเราจะลองทำถ่ายคลิปอ่าเป็นเด็ก เด็กวัดหนึ่งวันดู ไม่ใช่เด็กวัดหนึ่งวันดิอ่าเด็กวัดประมาณ
เฮ้ยวันนี้เราจะไป
อ่ากวาดใบไม้ช่วยหลวงพ่อนะครับดูทุกคน
ตีตะกร้อไหม
ดูแต่ก็ก็น่าจะไปนะทุกคนเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ
รอดูรอดู
เราดูนะครับเราดูคลิปตะกอนนะครับไปจบคลิปแล้วนะครับ
รอดู